สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันสุดท้ายของเดือน <laughs> แล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ครูมี 3 เทคนิคเจ้าของแบรนด์เอาสินค้าเข้าออนไลน์ยังไงให้ขายดีนะ ใครที่ทำแบรนด์สินค้าอะไรอยู่พิมพ์มาเลยนะคะ พิมพ์มาเลยว่าตัวเองทำสินค้าอะไร เป็นผลไม้ไหม เป็นจิวเวลรี่ เป็นเครื่องสำอาง เป็นเสื้อผ้า เป็นอาหารเสริม หรือเป็นผักผลไม้ เป็น ทำแปรงสีฟันอะไรแบบนี้นะคะ ใครเป็นเจ้าของอะไรพิมพ์มานะคะ ว่าตัวเองเอาธุรกิจของตัวเองเข้าออนไลน์หรือยัง ถ้ายังเนี่ยวันนี้ต้องดูเลย วันนี้ต้องดูเลยไปด้วยกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูขอเช็คนิดนึงนะคะ ว่าเสียงภาพชัดไหมเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เสียงชัดภาพชัด <laughs> งั้นเริ่มเลยนะคะ สมมุติว่าเราทำ ขายอะไรอยู่ใช่ไหม เราเป็นเจ้าของสินค้า อย่างเช่นเราทำครีมขึ้นมาอันหนึ่งยี่ห้อหนึ่งแบรนด์หนึ่งนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็อยากจะขายดีเนาะ อยากจะขายดี เราอยากจะขายทุกช่องทางเลย เดิมเนี่ยเราก็เอาไปวางตามห้าง ขายตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านที่มันดังๆ แบรนด์ดังๆ แล้วเราก็ไป แบ่งกำไรกับเขาใช่ไหม แบ่งกำไรให้เขาถ้าขายได้เท่าไหร่แบ่งให้เขาครึ่งหนึ่งเรา บางส่วนเขาบางส่วนอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพอคุณมาทำออนไลน์เนี่ย คนจะเห็นสินค้า คือเราอยากขายดีใช่ไหม เราต้องมีช่องทางขายมากกว่า1อย่าง มากกว่าที่ไปวางตามแบรนด์หรือไปวางตามร้าน แต่เราอยากให้คนเห็นเราทุกช่องทางเลย พอเห็นแล้วก็ทักมาซื้อเรา เราอยากเห็นแบบนั้นใช่ไหมคะ วันนี้ครูแวนด้าจะเอาเทคนิคมาฝากนะคะ อยากรู้ไหมทุกคนอยากรู้ไหม วันนี้ครูขอยกตัวอย่างนะ มีสินค้าหลายอย่าง เอาจิวเวลรี่ก่อนแล้วกัน ใครขายจิวเวลรี่อยู่นะคะ ขายเพชร ขายแหวน ขายสร้อยต่างๆ จิวเวลรี่ต่างๆนะคะ ใครขายอยู่แล้วเอาธุรกิจของตัวเองเข้ามาบนออนไลน์หรือยัง ถ้ายังเนี่ย ต้องเอาเข้ามาแล้วนะคะ พวกนี้ คือถ้าอยู่บนออนไลน์นะ ภาพต้องสวยนะคะ <laughs> อันนี้ภาพสวยไหม สวยไหมทุกคน ภาพสวยนะคะ นี่อันนี้คือเป็นสร้อยนะคะ เป็นสร้อยคอ เนี่ยธุรกิจจิวเวลรี่ก็สามารถทำบนออนไลน์ได้นะ คือ เริ่มแรกเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นเลยนะ อันแรกจะต้องมีเพจก่อน เพจธุรกิจไม่ใช่ Facebook ส่วนตัวนะคะ เพจธุรกิจ เปิดเพจธุรกิจนะคะ เปิดไม่ยาก วิธีเปิดเพจครูมีสอนไว้ในFacebook ของครูและใน YouTube ก็ได้ เสิร์ชคำว่าวิธีเปิดเพจนะ มันก็จะขึ้นมาเลย ทำตามเขานะคะ ตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อย พร้อมแล้วก็ลงสินค้าเราด้วยนะ วิธีลงสินค้าใน Facebook นะคะ ครูก็ลงไว้ให้ สามารถคลิกดูในเพจของครูได้เลย เสิร์ชคำว่า วิธีลงสินค้าใน Facebook นะ อ่ะ ทีนี้ พอ เราเปิดเพจใช่ไหม เพจเนี่ยมันเหมือนหน้าร้านเรานั่นแหละ หน้าร้านเราปกติเราไปขายตาม ช็อปใช่ไหม ขายตาม ร้านค้า ขายตามห้าง ขายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า Facebook Page มันคือหน้าร้านธุรกิจของเรา หน้าร้านของเรา แต่มันอยู่บนออนไลน์ไง เพราะฉะนั้นคนที่รู้จักเรา คนที่อยากซื้อสินค้าของเรา หรือว่าคนที่จะเข้ามาหาเราเนี่ย เขาก็จะมาดูที่เพจนะ เขาจะมาดูที่เพจธุรกิจของเรา เพราะฉะนั้นตรงเพจเนี่ย เราทำให้มันสวยๆ เพจเนี่ยทำให้มันสวยๆ ทำให้มันแบบ มองเห็นสินค้าได้เลย สมมติว่าเห็นสินค้าแล้วอยากซื้อก็สามารถคลิกซื้อได้เลย แล้วมีช่องทางในการติดต่อเราทุกที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นติดต่อทาง แชทใน Facebook ก็ได้ หรือติดต่อทาง LINE ก็ได้ ทำให้เขาสะดวกที่สุด หรือจะโทรมาที่แอดมินที่จะหาร้านก็ได้ ทำให้เขาสะดวกที่สุดนะคะ อ่ะ พอเปิดเพจธุรกิจแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราอันนี้เริ่ม อันนี้ทุกธุรกิจนะคะ แต่ที่ครูยกตัวอย่างมาเนี้ยเป็นเริ่มจากจิวเวลรี่ก่อนนะคะ เริ่มจากจิวเวลรี่สวยไหมสร้อยที่ครูเอามา <laughs> ยกตัวอย่างนี้สวยไหม อันนี้ไม่ใช่สินค้าของครูนะคะ <laughs> แต่ ไม่ใช่สินค้าของครู แต่ครูเอามาเป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวเราไปสินค้าอื่นอีกนะคะอันนี้เป็นผลไม้ ดู สวยไหม เป็นผักผลไม้นะคะ อันนี้เป็นผักผลไม้ที่ เราสามารถเอามาขายบนออนไลน์ได้ ให้ลูกค้าสั่งได้ง่ายๆนะคะ เอามาขายบนออนไลน์ให้ลูกค้าสั่งได้ง่ายๆ ก็ เหมือนกันเราจะต้องมีเพจของเราให้ลูกค้ารู้ว่าเราเนี่ยขายผักนะขายผลไม้นะเป็นออร์แกนิกหรือเปล่าหรือว่าเป็นผักผลไม้มาจากเมืองเพชรบุรีอะไรพวกนี้นะคะพอเรา เปิดเพจเนี่ยเราโพสต์ภาพพวกนี้นะคะมันจะดึงดูดมากเลยนะมันน่ากินเห็นไหมน่ากินไหมคะ พอมันดึงดูดนะคะมันจะทำให้เขาซื้อทีเนี้ยวิธีทำให้เขาซื้อนะคะก็คือ สวัสดีค่ะใครดูอยู่ทักมานะคะวิธีทำให้เขาซื้อคือคุณต้องมีช่องทางให้เขาคลิกซื้อได้แบบง่ายๆนะไม่ให้มันยุ่งยากนะคะอ่ะเริ่มแรกครูบอกไปแล้วนะก็คือ ให้มีเพจธุรกิจนะมีเพจธุรกิจ เพจจะต้องสวยด้วยหน้าเพจนะคะหน้าเพจช่องทางการติดต่อรูปโปรไฟล์ทุกอย่างจะต้องสวย จะต้องแบบ เห็นรู้ว่าคุณขายอะไรเห็นสินค้าของคุณชัดเจน นะ เห็นสินค้าของคุณชัดเจนนะแล้วเดี๋ยวและที่สำคัญนะสามารถที่จะทำคอนเทนต์ของตัวเองลงไปได้ด้วยนะคะเพจ คอนเทนต์ยังไงอย่างเช่น คุณเอาผักมาจากไหนคุณคัดเลือกผักยังไง คุณ จัดส่งผักไปถึงมือลูกค้ายังไงพวกนี้นะคะ มันจะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือแล้วก็ทำให้คนเนี่ยอยากจะติดตามเพจคุณนะอ่ะ อันแรกนะคะ เพจเนาะอ่ะอันนี้ขายผักผลไม้ขายผักผลไม้ไปแล้วนะคะ ชอบไหมคะขายผักผลไม้อ่ะเอาอะไรอีกอ่ะมาเปลี่ยนธุรกิจมาเป็นธุรกิจ เครื่องสำอางกันบ้างนะคะกลัวเครื่องสำอางอันนี้เป็นเครื่องสำอางที่แบบ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแบบนี้นะคะ ธุรกิจเนี้ยก็สามารถที่จะเอามาลงเพจได้ นะ เปิดเพจขึ้นมา แล้วหลังจากที่มีเพจแล้วนะคะอย่าลืมลงสินค้าพอคุณลงสินค้าแล้วคุณจะต้องมีช่องทางติดต่อ แล้วก็ช่องทางที่ทำให้มันขายง่ายช่องทางใน Facebook ก็ขายง่ายนะคะแต่อีกอันนึงที่ลูกค้าชอบก็คือ LINE เพราะฉะนั้นทุกร้านค้าทุกธุรกิจนะคะก็จะต้องมี LINE My Shop LINE Official Account โทษทีมี LINE Official Account ก่อนนะคะ LINE Official Account เนี่ยมันก็จะช่วยเก็บลูกค้า มันจะช่วย สร้างฐานลูกค้า ทำให้ลูกค้าซื้อบ่อยๆซื้อซ้ำๆนะคะก็เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมี LINE Official Account พอเรามี LINE Official Account ทีนี้ง่ายละลูกค้าแต่ละคนที่เคยมาซื้อของเราเคยทักถามนู่นนี่นะคะเขาก็จะ เข้ามาอยู่ใน LINE Official Account ของเราพอเข้ามาอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะขายสินค้าแบบ อันนี้แหละแต่ขายซ้ำๆขายได้ทุกวันทุกเดือนทุกสัปดาห์ทุกครั้งนะ ใน LINE Official Account นะคะนอกจากสินค้านี้บ้างมีอะไรอีกนะคะครูยกตัวอย่างอันนี้ก็ยังเป็นพวกอันนี้น่าจะเป็น เรียกว่าอะไรอะ น้ำมันหอมระเหยอะไรแบบนั้นนะคะ พวกนี้ก็สามารถเอามาทำการตลาดบนออนไลน์ได้จริงๆแล้วครูบอกว่ามันเกือบทุกธุรกิจเลยนะสามารถเอามาทำการตลาดบนออนไลน์ได้หมดเลยนะคะ เมื่อกี้ถึงเปิด LINE Official Account แล้วใช่ไหมครูจะบอกว่ามันมีอีกช่องทางหนึ่งที่คุณสามารถขายได้นะคะซึ่งเจาะลูกค้าใน LINE ซึ่งลูกค้าใน LINE ก็เยอะเนาะ50 กว่าล้านคนในประเทศของเราประเทศเราเนี่ยมี70 ล้านคนใช่ไหมแต่ว่าใช้ LINE ก็ประมาณ50 ล้านคน อย่างในครอบครัวเราลูกป.4 ป.5 นี่เขาก็มี LINE ส่วนตัวของเขาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนใช้ LINE เนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณเข้ามาขายบน LINE มันก็จะ ดีอย่างหนึ่งนะคะมันก็จะช่วยเพิ่มช่องทางการขายให้คุณคนเห็นสินค้าคุณมากขึ้นคนเห็นแบรนด์คุณมากขึ้นคุณก็มันจะทำให้คุณดังคุณมันจะทำให้คุณแบบว่าเป็นที่รู้จักอ่ะ รู้จักสินค้ารู้จัก หน้าคุณรู้จักแบรนด์คุณรู้จักร้านของคุณนะคะมันก็จะ ขายได้เพิ่มช่องเพิ่มยอดขายได้ดีขึ้น ประมาณนั้นนะทุกคน มาต่อค่ะอันนี้เป็นโรงแรมหรือว่าเป็นรีสอร์ทนะสวยไหมน่าพักไหม น่าพักไหมคะติดสระว่ายน้ำมองไปสระว่ายน้ำด้วยนะคะเอานี้อันนี้ติดภูเขาสวยไหมทุกคนสวยไหมอยากไปพักไหม ครูจะบอกว่า โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนะคะสามารถที่จะเอาธุรกิจของตัวเองอ่ะเข้ามาไว้บนออนไลน์เริ่มเลยเปิดเพจนะคะแล้วก็อัพรูปสวยๆหรือว่ารูปรีวิวเวลาคนเข้าไปพักแล้วเขาเขียนคอมเมนต์หรือเขาประทับใจตรงไหนในโรงแรมของคุณ สามารถเอาภาพเหล่านั้นมาลงในเพจหน้าเพจนะคะแล้วก็ broadcast ใน LINE Official Account พวกนี้นะคะมันจะทำให้แบบ คนที่เข้ามาดูทีหลังอ่ะแล้วอยากไปพักบ้างอ่ะก็จะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย น่าไปว่ะหรือว่าแบบ เราอยากไปตรงนี้บ้างเราอยากถ่ายรูปตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ เรายอดขายเพิ่มนะ อย่างเนี้ยเราก็แบบ อยากจะไปนั่งกินข้าวตรงนี้บ้างแบบนี้นะคะทำให้ยอดเราเพิ่ม ถ้าสมมติว่าเราใช้เฉพาะ Facebook มีคนถามนะคะก็เปิดเพจใช้ Facebook อย่างเดียวได้ไหมคุณบรรดาไม่ต้องมี LINE OA นะจริงๆแล้วอ่ะ LINE OA ก็สำคัญมากนะคะมันหน้าที่มันต่างกันเหมือนกันนะอย่างใน Facebook เนี่ย เขาก็จะเน้นโปรโมทสินค้า เน้นแบบสร้างคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอไลฟ์เหมือนครูไลฟ์อยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ อย่างถ้าเป็นเจ้าของโรงแรมอย่างเงี้ย ก็อาจจะพาไปดูวิวตรงภูเขา พาไปแนะนำแบบร้านอาหารตรงภูเขาแบบนี้นะคะ พวกนี้ก็คือการไลฟ์หรือว่าทำคลิปออกมา ใน Facebook จะทำได้ดีกว่า LINE นะ เพราะว่าเขาทำออกมาแล้วเขาก็ แชร์ได้ แล้วเพื่อนของเราพอได้รับคอนเทนต์นั้นอ่ะเขาก็ไปแชร์ต่อได้อีกนะ มันก็เลยแบบ มันง่ายต่อการโฆษณาแบบฟรีด้วยนะ โฆษณาแบบฟรี หรือถ้าไปอีก step หนึ่งคุณก็ไปยิง ad นะคะอ่ะ อันนี้คือ Facebook ใช่ไหมมัน คนเห็นได้ง่ายเห็นเราได้ง่าย เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเราจะต้องมี Facebook Page อันที่2พอ มี Facebook Page แล้วเราก็จะต้องมี LINE Official Account ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการปิดการขาย และทำให้เราขายได้ซ้ำๆ ขายแล้วขายอีกนะคะ เพราะว่าอย่างสมมุติว่าครูไปพักโรงแรมนี้เมื่อปีที่แล้วใช่ปะ ครูก็ ครูเป็นเจ้าของสมมติว่า เจ้าของโรงแรมก็อยากจะให้ครูไปพักอีก สมมติว่าครบรอบ1ปีหรือว่าช่วงวันเกิดของครู เขาอาจจะ broadcast มาใช่ไหมคะ broadcast มาว่า มีโปรโมชั่นวันเกิดนะลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปหรือซื้อ1ห้องแถม1ห้องหรือ อะไรดีอะ <laughs> มีคูปอง มีบัตรสะสมแต้ม พวกนี้นะคะก็จะช่วยให้เราอ่ะซึ่งเป็นลูกค้าเนี่ยตัดสินใจกลับไปซื้อสินค้าของเขาหรือว่ากลับไปพักที่โรงแรมเขาอีกครั้งหนึ่งนะ หมดยัง ตัวอย่างสินค้าน่าจะหมดแล้วครูขอเอารูปมาประกอบนิดนึงนะ เอาผักดีกว่า <laughs> สวยดี สวยไหมทุกคน <laughs> สีสดใสไหม นี่ไงคะ สีสดใสนะคะ ทีนี้พอมี LINE Official Account แล้วเมื่อกี้ครูพูดถึงว่า นอกจากคุณขายบน Facebook แล้วคุณสามารถขายผ่าน LINE ใช่ไหม ใช่ คุณสามารถขายผ่าน LINE ก็ได้ก็คือใช้ LINE Shopping นะคะ ทีนี้ก่อนที่คุณจะไปขายบน LINE Shopping ได้เนี่ย คุณจะต้องมีเครื่องมือ มีคนถามว่า แล้วจะขายบน LINE Shopping ได้ยังไงนะ LINE Shopping มันเป็นตลาดเหมือนถ้าพูดถึงก็คือเหมือนจตุจักรแบบนี้นะคะจตุจักรเนี่ย ก็ขายสินค้าเยอะมากเลยใครอยากขายอะไรก็มาขายLINE Shopping ก็เหมือนกันแต่ว่ามันอยู่บนออนไลน์ ช็อปสำหรับคนที่ใช้ LINE หรือว่าคนอื่นก็ได้นะพอเขามาช็อปเนี่ยเขาก็จะแบบ สินค้าแบบว่า อยากได้สินค้าอะไรก็ search หามันก็มีมาหมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็สามารถ กดสั่งซื้อได้ง่ายๆเพราะว่าทุกคนน่ะคุ้นเคยกับ LINE อยู่แล้วมันก็จะง่ายมากแบบ กดสั่งซื้อโอนเงินแล้วก็แนบสลิปแบบนี้นะคะมันก็จะสะดวกสำหรับลูกค้ามากๆเลยตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คุณน่ะ ขายออนไลน์แล้วยอดขายเพิ่มขึ้น นะเพิ่มช่องทางการขายใช่ไหม ตอนแรกๆครูเกริ่นไว้นะคะก็คือมีเฉพาะออฟไลน์นะคะคุณก็เปิดมานะคะ หน้าเพจธุรกิจ คนก็รู้จักมาระดับหนึ่งไปขายบน LINE Shopping อีก ทีนี้วิธีการจัดการนะคะเวลาที่เราจะไปขายบน LINE Shopping อยู่เฉยๆเราจะไปขาย มันก็ไม่ได้เราจะต้องมีเครื่องมือในการที่จะจัดการสินค้าจัดการร้านค้าของเรานะคะนั่นก็คือ LINE My Shop เพื่อนๆจะต้องไป อัปโหลดมานะคะไปโหลดนะใน Play Store หรือว่า App Store ลงสินค้าตั้งค่าการชำระเงินตั้งค่าการจัดส่งพวกนี้ไม่ได้ยากนะทำได้ง่ายๆพอทำแล้วก็ สินค้าเนี่ยก็จะไป โผล่บน LINE Shopping อัตโนมัติเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาไปทำนะ <laughs> อย่าลืมเอาไปทำเพราะว่าง่ายมาก ง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวครูจะไปแล้วนะคะ ครูสรุปให้นิดนึงนะคะ3เทคนิคเจ้าของแบรนด์เอา สินค้าเข้าออนไลน์นะ อันดับแรกเลย อันดับแรกคุณจะต้องมีช่องทางขายที่นอกจากออฟไลน์ที่เดิมปกติเนี่ยขายตามห้างตามตัวแทนจำหน่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะเปิดมาเลยค่ะเพจนะคะเพจธุรกิจเพจเนี่ยนอกจากคุณลงสินค้าลงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับสินค้าเราอ่ะแก้ปัญหาให้ลูกค้าอย่างเช่นคนที่ทำธุรกิจอย่างผักอย่างนี้นะคะ กินมะเขือเทศแล้วได้วิตามินอะไรวิธีเลือกมะเขือเทศวิธีเลือกบรอกโคลีกินบรอกโคลีแล้ว ผิวสวยอะไรก็ว่าไปพวกนี้นะคะคุณทำคอนเทนต์ขึ้นมาพอคุณทำคอนเทนต์ขึ้นมาเยอะๆเนี่ย เพจของคุณก็จะเริ่มมีผู้ติดตามมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะเขาก็กล้าที่จะสั่งสินค้ากับคุณ โอเคปะ ทีนี้ <laughs> ว่าจะพูดอะไร สรุปถึงขั้นตอนสรุปอยู่นะคะทำให้คนรู้จัก คอนเทนต์นี่สำคัญนะคะใครที่ยังเปิดเพจแล้วยังไม่มีคอนเทนต์ก็จะต้องกลับไปทำคอนเทนต์นะคะเพราะว่า ถ้าไม่มีคอนเทนต์เพจก็จะนิ่งเงียบเป็นป่าช้าไม่มีคนมากดติดตามไม่มีอะไรทั้งนั้นคุณก็จะแบบไม่รู้จะเปิดทำไม ไม่เห็นประโยชน์ของมันแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณทำคอนเทนต์เนี่ยคุณจะเห็นประโยชน์ของมันนะคะ ทำคอนเทนต์นะคะ อันที่2คือคุณจะต้องมีที่ในการเก็บฐานลูกค้านะคะครูแนะนำให้ใช้ LINE Official Account เพราะว่าตัวนี้ มันจะ เก็บฐานลูกค้าได้แบบ 100% นะลูกค้าใครที่เคยมาซื้อคุณเคยมา ทักมาถามที่อยู่ทักมาถามสินค้านี่มีไหมนู่นนี่ก็สามารถที่จะ เก็บเขาไว้นะคะแล้วเมื่อเขาต้องการที่จะซื้อสินค้าของเรา เขาก็จะแบบว่า ซื้อได้ซ้ำๆซื้อได้บ่อยๆเราขายสินค้าอะไรเราก็แจ้งเข้าไปแบบนี้นะคะมันก็คือการบอดแคสต์นั่นเอง วิธีนี้จะทำให้คุณขายสินค้าได้แบบ ได้เยอะขึ้นแน่นอนนะคะลองใช้ LINE Official Account ใครยังไม่มีก็ไปโหลดมาใน Play Store หรือ App Store นะคะ LINE OA ใช่ไหมแล้วก็อย่าลืมเพิ่มช่องทางขาย3ข้อหรือยัง <laughs> เพราะบอกไว้3เทคนิคไง <laughs> อย่างน้อยก็ต้องครบนะคะ เพิ่มช่องทางขายก็คือ เพิ่มไปที่ LINE Shopping ให้คนใน LINE หรือว่าลูกค้าที่อยู่ใน LINE สามารถที่จะคลิกซื้อกับคุณได้ง่ายๆนอกจากเห็นสินค้าของคุณอีกที่หนึ่งแล้วนะแบบโปรโมทแบรนด์ของคุณอีกที่หนึ่งแล้วคือตรงนี้ลิงก์ LINE Shopping เนี่ยคุณสามารถที่จะ ทำให้เขาคลิกซื้อได้ง่ายๆนะคะมันโชคดีมากที่มีระบบอัตโนมัติ มาทำงานแทนเรานะถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจอยู่ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย หรือว่าลดงานลดคนน่ะลดจำนวนคนลดพนักงานแล้วใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดการมันช่วยได้เยอะมาก นะคะ สำหรับใครที่แบบเฮ้ยคุณเวนด้าก็สนใจนะคะสนใจทั้ง Facebook สนใจทั้ง LINE OA สนใจทั้งขายบน LINE Shopping นะคะครูมี private coaching นะ private coaching ก็คือสอนตัวต่อตัว1ต่อ1นะคะ ราคาเต็ม private ตอนนี้อยู่ที่ 19,900 นะคะราคาพิเศษอยู่ที่ 12,900 ครูสอนจัดเต็มนะคะสอนเจ้าของกิจการด้วยสอนเจ้าของเองนะคะว่าอะไรที่คุณจะต้องทำเอง แล้วก็ เทรนนิ่งลูกน้องให้1คนเพื่อให้เขาไปจัดการสิ่งที่คุณ อาจจะไม่ได้ทำเองอาจจะสิ่งไหนที่คุณจะต้องมอบหมายให้เขาทำนะคะครูเทรนให้1คน นะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ทักมานะคะ ครูจะ ช่วงปลายเดือนครูอาจจะไม่อยู่นะก็ได้ช่วงประมาณต้นเดือนนี้นะคะทักมาได้เลยจะได้ บุ๊กคิวจองคิวนะคะโอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วก็หวังว่าเจ้าของแบรนด์ทุกคนนะคะจะ เอาธุรกิจของตัวเองเอาร้านค้าตัวเองมาเข้าออนไลน์แล้วก็ขายดีกันทุกๆคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะ